คุณเชื่อหรือไม่ว่ารถคันนี้ตอนมาทำตลาดห้าล้านเก้าเลยนะครับ แถมเป็นตัว Premium Edition ด้วย หลังคาซันรูฟแถมกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ผมได้ test drive ดูคันนี้ถึงแม้จะคันใหญ่แต่ก็ขับคล่องตัวมากเลยนะครับ คันนี้ได้ผ่านการตรวจมาตรฐานจากเบนซ์พรหมพิสัยเรียบร้อยแล้วนะครับ เม็ดอาร์คตามขอบประตูทั้งสี่ด้านยังเดิมอยู่นะครับ เครื่องดีเซล สามพันหก สูบ สวัสดีครับ ผมโจ้ครับ เป็นที่ปรึกษาการขาย Mercedes Benz และเป็นผู้ตรวจมาตรฐานรถยนต์ทุกคันที่เบนซ์พลพิสัยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Benz ML สองแปดศูนย์ cdi โฟร์ matic คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขับ สี่ เลยนะฮะ เครื่อง สามพัน ซีซี จดทะเบียนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าห้าสอง คศ สองศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ผู้ครอบครองคันนี้ สาม ลำดับนะครับรถจะเป็นสีเทาเดิมมาจากโรงงานนะฮะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี หก สูบ ส่งกำลังมากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด เลขไมล์ปัจจุบัน หนึ่งแสนเก้าหมื่น เศษๆนะครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองเฉลี่ย แปดถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร อัตราสิ้นเปลืองรอบเมืองเฉลี่ย สิบสามถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์แต่ละคันด้วยนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์รวมรถบ้านฝากขายนะครับ เราจะรับรีวิวเฉพาะรถบ้านและ พรีออเดอร์ ใครอยากจะได้รุ่นไหน ออเดอร์มาได้ตามสั่งเลยนะฮะ เราจัดหาให้ได้หมดเลยนะครับสำหรับรถบ้านที่ฝากขายเราจะรายงานตามความเป็นจริงนะฮะ จะไม่มีเก็บงานอะไรทั้งสิ้นนะครับ ขายตามสภาพรถมายังไงรีวิวแบบนั้นเลยนะฮะรถดีก็บอกว่าดี รถไม่ดีก็จะบอกตรงๆเลยนะครับ รถจะได้แก้ไขอะไรบ้าง เจ้าของรถและ เอฟ ซี ก็จะได้รู้พร้อมๆกันเลยนะครับ เราเจอตรงไหนบกพร่องเราก็จะบอกทันทีนะฮะ เราไม่มีทางหมกเม็ดอยู่แล้วนะครับ เราไม่เอารถคันคันเดียวมาทำให้เราเสียชื่อเสียงแน่นอนนะครับ คุณจะได้การรายงานรถแบบตรงไปตรงมากับผม และจะมีผมเป็นที่ปรึกษาไปตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ สำหรับรถคันนี้เองไม่ต้องไปเก็บงานอะไรแล้วนะครับ เจ้าของรถเขาสวิตมาให้หมดแล้วนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เบาะหนังสีดำสลับ Alcantara ทั้งคันนะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ เจ็ด สปีด อยู่ที่คอพวงมาลัยแล้วนะครับ สามารถเล่นผ่าน Paddle Shift ได้นะครับ มาชมด้านหลังกันนะครับ ก็ถือว่าเจ้าของรถรักษามาค่อนข้างดีอยู่นะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ ไม่มีชำรุดนะครับ ผมเจออะไรบกพร่อง ผมก็จะชี้บอกในคลิปนี้เลยนะครับ ห้องโดยสารถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับ เพดานสะอาดนะครับ หลังคาซันรูฟเปิดปกตินะครับ ทีนี้ก็มาดูโครงสร้างนะครับ ผมจะพาไปดูฝั่งด้านคนขับก่อนเลยนะครับ เม็ดอาร์คยังคมอยู่ทุกเม็ดนะครับ ประตูด้านหลังฝั่งขวานะครับ ยังคมหมดทุกเม็ดเลยนะครับ ไม่มีชนหนักแล้วก็พลิกคว่ำมานะครับ ด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ เม็ดอาร์คยังคมหมดทุกเม็ดเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ คมๆเลยนะฮะ ถ้ารถพลิกคว่ำชนหนักมาพวกนี้มันจะหายไปนะครับ มาชมห้องเครื่องกันนะครับอันนี้รถยังสตาร์ทอยู่นะครับ ผมจะรีวิวให้ท่านผู้ชมเห็นสภาพจริงๆเลยนะครับ เราอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ ใครอยากจะมาทดลองขับรถจริง ผมก็ยินดีนะครับ ให้ทดลองขับจนกว่าคุณจะพอใจนะฮะ รถทุกคันจะต้องนำมาให้เราตรวจตามมาตรฐานก่อนที่จะนำมารีวิวนะครับ คันนี้ตำหนิก็จะมีตรงซุ้มโช้คด้านหน้าฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยจะมีสีเป็นลอกๆหน่อยนะฮะ ฝั่งตรงซุ้มด้านนี้นะฮะ แต่ว่าไม่ได้ชนมานะครับ อันนี้ก็ไม่ได้แก้ไขให้นะฮะ ถือว่าไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องยนต์เลยนะครับ นอกนั้นก็ปกตินะฮะ ถ้าคุณกดติดตามช่องนี้ คุณจะไม่พลาดการรายงานรถบ้านจากผมทุกคลิปเวลาที่ผมลงเลยนะครับ สวัสดีครับ